ดอกอ่อนเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ออกเป็นจุ่มเป็นหย่อมไปเนาะ
จ้ะ
ดอกยังงามอยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็เอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนะครับ กลับมาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเข้าป่าจ้ะ ไปเลาะหาเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันจ้า สิหมานกันบ่จ้า ไปเลยจ้า
ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันสวยๆครับ มื้อเช้านี้ไปหาเลาะเบิ่งทางป่าบ้านหนอง ป่าบ้านสังหอมครับ มื้อเช้าไปเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งแดงขาลายครับ บ่หมานครับพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งสองสามหม่องบ่เห็นครับ ก็เลยกลับมาบ้านบกครับพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งเห็ดขอนบ้านบกครับ ไปเลาะเบิ่งเห็ดขอนขาวครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานกันส่ำใดครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันที่ 10 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2567 ครับ ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันครับ
มาพ้อเห็ดขอนจ้ะพี่น้อง
กำลังแตกเลยเนาะสาวกอย
จ้ะ เป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะ ดอกอ่อนเนาะ งามเนาะ
เบิ่งดอกน้อยเพิ่นครับ กำลังแตกเนาะสาวกอย
จ้ะ
พี้ครับ
พี้บ่าวนัดดอกใหญ่ รุ่นนี้ไข่อยู่เนาะ
รุ่นนี้เก็บยังทันได้เนาะ
จ้ะ
ยังน้อยแฮงครับ มื้ออื่นสิพอดีเนาะ
จ้ะ
มาเลาะเบิ่งเห็ดขอนเนาะสาวกอย
จ้ะ
เบิ่งเห็ดขอนขาวครับ ไปเบิ่งเห็ดเผิ้งแดงหว่างเช้าอยู่สังหอมบ่มีเนาะสาวกอย
บ่เห็นเนาะ
ไปเบิ่งอยู่สองสามหม่องครับ บ่เห็น ดอกอ่อนเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ออกเป็นจุ่มเป็นหย่อมไปเนาะ
จ้ะ
ดอกยังงามอยู่ครับ
รุ่นซุปด้วยนี่ค่ะ
ทางนี้จะเป็นรุ่นซุปเนาะ
จ้ะ หอมดีขนาด หอมเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดขอนขาวนี่ เก็บนี่หอมในมือเลยเนาะ
ออกนำขอนอันนี้เนาะ สาวก้อย
จ้ะ
ขอนกอเนาะ ต้นกอครับ ต้นกอที่เพิ่นล้มลงครับ เพิ่นแห้งเพิ่นอันนี้เนาะ
จ้ะ ทางนี้งามเนาะ
ทางพี้ดอกงามอยู่ครับ สาวก้อย เมื่อวานสิยังอ่อนเนาะสาวก้อย
จ้ะ
รอบนี้ก็สิเป็นเห็ดขอนเนี่ยเนาะ สาวก้อยออกก่อนครับ เห็ดเผิ้งไปเลาะก็บ่เห็นครับ
บ่พ้อจักดอกเนาะ
แต่ว่าก็อีกสองสามมื้อเนาะ สาวก้อยเป็นตาอยู่ครับ ที่เพิ่นออกนี่ก็สิออกแต่หม่องออกก่อนเนาะ เป็นเห็ดบดขอนเนาะสาวก้อย
จ้ะ เห็ดขอนทรมาน
เกิดในต้นซี่ครับ
เกิดแต่อยู่เหง้าพุ้นเนาะ ดอกบ่ใหญ่แฮงเนาะ
ดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
ดอกงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ ก็จังดอกใหญ่เลยจ้ะ
อันนี้เกิดในขอนครับ ขอนแบบมันเปลือกมันฟูออกเบิดเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เอาอยู่บ่นี่ ได้อยู่ คือฟูนะ แมงกินเนาะ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานได้เคิ่งกะต่าเนาะ ก็เป็นเห็ดบดขอนจ้ะ แล้วก็เห็ดขอนขาว ก็เป็นรุ่นแกงรุ่นซุปจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหลายเป็นรุ่นซุปเนาะ รุ่นแกงก็ได้น้อยหนึ่งจ้ะ ก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะมื้อนี้ ก็หมานเป็นเห็ดขอนจ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินเนาะสาวก้อย มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดขอนขาวครับพี่น้อง เห็ดบดขอนก็ได้มื้อเช้าน้อยหนึ่งเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ก็มาเลาะเบิ่งเห็ดขอนขาวครับ มื้อเช้าไปเลาะป่าบ้านสังหอมครับ ไปเบิ่งก็บ่ทันมีเห็ดหยังออกอยู่เนาะสาวก้อย เพิ่นว่าเห็ดเผิ้งแดงขาลายออก ไปเลาะเบิ่งก็บ่เห็นครับ ก็สิออกเป็นบางหม่องบางหมายเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ก็สิบ่ได้ออกทั่วไปครับ บ่ได้ออกเบิดทุกหม่องครับ ก็เลยกลับมาป่าบ้านบกเนาะสาวก้อย มาหาเลาะเบิ่งเห็ดขอนขาวป่าบ้านบกครับ ก็มาหมานอยู่ครับ แต่ว่าก็เลาะไปเลาะมาสวยแหน่ก็เริ่มฮ้อนเนาะสาวก้อย
จ้ะ
นี่ก็สิบ่ายแล้วบ่เนี่ย สิบ่ายโมงนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ 10 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2567 ครับ หมายที่ไปมื้อนี้ก็ไปสองป่าครับพี่น้อง ไปป่าบ้านสังหอมครับ มื้อเช้าประมาณ 9 โมงกว่าก็มาป่าบ้านบกครับ ก็มาหาเลาะเก็บเห็ดขอนขาวครับ หมานพอได้อยู่ได้กินครับมื้อนี้ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ